ชิงชัง ตอนที่ 39 บทประพันธ์ จุฬามณี ให้เสียงโดย ใกล้ลุ่ง ไหวนิพัฒกุล คนที่เคยรู้ฤทธิ์รู้เดชยิ่งกับอุ่น รวมถึงคนที่เป็นลุงที่หนีหายเมื่อได้เห็นยงชัยเป็นได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถอดนิสัยกันออกมา ในหมู่บ้านเมื่อยงชัยย่างกายไปทางไหนย่อมเป็นที่สนใจ เพราะว่าทั้งตัวพ่อและแม่มีความหลัง แล้ววันหนึ่งยงชัยก็เดินร้องไห้กลับมา มันล้อว่าแม่หนูว่าเป็นกะลี เมื่อได้ยินคำฟ้อง อิ่ม น้ำตาร่วงเผาะพยายามสะกดใจอย่างแรงเพื่อไม่ให้น้ำตาไหลออกมาเป็นหาฝน คนเป็นยายเมื่อได้ยินดังนั้นเดินหนีปิดประตูเข้าห้อง ในที่สุดความลับก็ไม่มีในโลกยงชัยกำลังจะกลายเป็นเด็กมีปัญหาอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง ชาติกำเนิดยากที่จะเปลี่ยนแปลง น้ำตาจากเบ้าตาคนผิวคล้ำผมเกลียนวัย10 ขวบไหลเป็นทาง อาทิตย์ที่เดินหน้าแห้งตามกันมานั่งนิ่งที่โต๊ะใต้ถุนบ้านหน้าตาไร้ความรู้สึกรู้สมเช่นเคย ไอ้เปียกมันบอกว่าอาทิตย์ก็ถูกแม่ทิ้งถูกล้อว่าไอ้ลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ไอ้ลูกหลงแม่อิ่มพยายามสะกดอารมณ์เมื่อมองหน้าเฉยเมยอีกคนเต็มเต็มตา เรื่องพวกนี้เธอได้ยินเด็กๆล้อเล่นกันมานานแต่ยากที่จะไปห้ามปามปากใครได้และก็ยากที่จะอธิบายเหตุปัจจัยของการทอดทิ้งเพราะเธอเองก็ยังไม่เข้าใจสาเหตุนั้นอย่างแท้จริงของอารีผู้หญิงที่ใจดำยิ่งกว่าอีกาเมื่อได้ที่ดินอารีกับเอื้องอรุณขายหมดไม่คิดจะเก็บไว้ให้ลูกอุ่นว่าเหลวไหลแต่ทุกอย่างยังอยู่ครบเก็บไว้ให้ยงชัยมันเงินฝากเงินออมส่งให้เธอได้เก็บอยู่ทุกเดือน ประภาที่อยู่บนเรือนเดินลงมานั่งแหมะฟังความอยู่คาบันได คนเป็นยายร้องเรียกให้เข้าห้อง อิ่มยืนละล้าละลังไม่สามารถที่จะเดินไปกอดพร้อมปลอบโยนเด็กคนไหนก่อนได้วันนี้เธอรู้สึกถึงความเปราะบางและความเก็บกดในสายตาของอาทิตย์หนูกับพี่อาทิตย์ต่อยมันจนคว่ำไปแล้วยงชัยรับสารภาพอิ่มถอยกลับไปนั่งนิ่งๆเหมือนเคยอีกสักพักหรอกแม่ไอ้เปียกก็คงจะมาเอาความสัญชาตญาณของสัตว์ยังรู้จักป้องกันตัวแล้วนับประสาอะไรกับคน ไหน มันอยู่ไหนไอเด็กเวรไอเด็กเกเรแม่อิมเธอต้องจัดการให้ฉันไม่งั้นน่ะฉันไม่ยอมแม่ของเจ้าเปียกเด็กบ้านใกล้เรือนเคียงจูงลูกชายวัยเดียวกันกับจำเลยซึ่งบัดนี้หน้าตาบวมเป่งเพราะฤทธิ์ของหมัดของสองพี่น้องอิ่มพยายามไกล่เกลี่ยมิปรารถนาที่จะได้ยินวาจาอันเสียดแทงความรู้สึกเจ็บปวดของเด็กทั้งสองก็มันเป็นจริงหรือเปล่าล่ะใช่ไหมแม่อิ่มเธอก็รู้ว่าไอเด็กหยุดอิ่มนับ1 ถึง 10ไปหลายรอบหากเธอไม่โดดลงมาปกป้องเธอจะขาดความน่าเชื่อถือวันหนึ่งข้างหน้าเธอจะปกครองเขาสองคนไม่ได้หยุดก็ได้แต่เธอต้องเฆี่ยนมันต่อหน้าฉันกับไอ้เปียกยงชัยเดินไปหยิบไม้เรียวมาอย่างรู้หน้าที่อาทิตย์เดินนำออกมายืนกอดอกเพราะเป็นพี่ต้องรับผิดชอบอิ่มกัดฟันฟาดจนเต็มแรงคนละ3 ทีตามกฎของบ้านแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปมีเรื่องชกต่อยกับคนอื่นเจ็บครั้งเนี้ยจำเอาไว้ให้ดีแม่ของเปียกกับลูกชายกลับไป ทำไมแม่อิ่มจะต้องเข้าข้างมันด้วยยงชัยยังบีบน้ำตาร้องไห้อิ่มทายาที่ก้นให้ส่วนอาทิตย์นั้นนั่งมองอยู่ห่างๆมาอาทิตย์แม่จะทายาให้เขาส่ายหน้าปฏิเสธหนูไม่ได้เจ็บที่ตัวแต่หนูเจ็บที่ใจว่าแล้วคนที่น้อยเนื้อต่ำใจในโชควาสนาก็หลั่งน้ำตาออกมาเรื่องเด็ก3 คนถูกล้อเลียนเป็นปัญหาตลอดมา มันเป็นเรื่องจริงนี่แม่จะห้ามปากใครเขาได้ใครก็รู้กันทั้งบางว่าอีอุ่นน่ะมันมีอาชีพเป็นกะหรี่แล้วตัวแตกต่างจากเขานักหรือคนเป็นแม่ว่าให้บังออนหน้างอเหมือนเคยเธอคิดว่าจะเอาลูกคนโตกลับไปอยู่ด้วยที่บ้านแต่ก็ไม่ไว้ใจพ่อเลี้ยงคราวที่หลงไหลพี่สาวเธอกว่าจะไปตีแตกก็เล่นเอาเธอเสียของรักไปหลายอย่างมันเป็นอาชีพของกูอุ่นให้เหตุผลง่ายๆถ้าไม่ใช่กูผัวมึงอ่ะมันก็ไปเล่นกับคนอื่นอยู่ดีคุมผัวตัวเองดีกว่าหรือไม่ก็ปรับปรุงตัวเองให้ดีดูซิว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างอีหน้าด้านวันนั้นบังออนบุกไปถึงอุทัยธานีไปถึงรังใหญ่เธอเองก็ไม่คิดว่าพี่สาวจะมั่งมีถึงขนาดเป็นเจ้าข้าวเจ้าของร้านที่เต็มไปด้วยคาวโลกี อีบังออนมึงอย่าคิดนะว่ากูไม่รู้กูไม่เคยลืมเรื่องไอ้ยิ่งบังออนหน้าถอดสีเมื่อรู้ว่าพี่สาวรู้ความลับครั้งที่เธอใช้แผนซ้อนแผนแต่เธอก็เจ็บอยู่ไม่น้อยเหมือนกันต่างคนก็ต่างเจ็บปวดมันก็สะสมกับความดื้อรั้นของแต่ละคนกูจะทำให้ผัวมึงกลับไปอยู่บ้านอย่างที่มึงต้องการแต่อะไรแลกกับพระของพ่อ9 องค์วันนั้นพี่สาวของเธอเป็นต่อเธอเสียพระกรุดีๆไปหลายองค์เธอรู้ว่าวันหนึ่งราคาของมันก็จะมากพอๆกับที่ดินของเธอ ถึงวันนี้เธอเองก็พอจะมาหาทางแก้มันคืนลูกของมันควรจะเกลียดแม่มันปากเท่านั้นที่จะทำให้คนเกลียดกัน หลังจากที่ปรับทุกข์ปรับโศกกับคนเป็นแม่แล้วบังออนเลี่ยงลงมาข้างล่างเด็กผู้ชายสองคนอยู่ในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอนสบายๆอยู่บนร้านไงยงชัยแม่เราอะมารับไปเที่ยวบ้านบ้างหรือเปล่าวันก่อนนี้นะน้าไปหามารู้ไหมมันเหมือนกับที่เขาล่ำลือกันจริงๆที่นั่นน่ะผู้ชายนะเข้าเข้าออกออกไม่ซ้ำหน้าช่วงที่น้านั่งอยู่อะนะน้าก็อายอายไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ยทุกวันเนี้ยเดินไปทางไหนคนก็ถามว่าพี่สาวเป็นกะหรี่เหรอเราล่ะก็ต้องทนนะยงชัยอย่างไรซะก็เป็นแม่เกิดท้องเขาแล้วนี่นะเอ นี่เรารู้เรื่องอดีตของแม่หรือเปล่าคืนวันที่หนีตามพ่อของเราไปน่ะอยากฟังไหมน้าจะเล่าให้ฟังบังออนยังพูดไม่ทันจบยงชัยก็วิ่งกัดฟันไปที่ท่าน้ำเสียงน้ำแตกกระจายอาทิตย์ผละลงจากแคร่อีกคน อาทิตย์รู้ใช่ไหมว่าแม่อิ่มไม่ใช่แม่แท้ๆของเธอนี่รู้ไหมถ้าไม่มีเธอสองคนเนี่ยแม่อิ่มเขาก็คงแต่งงานใหม่ไปแล้วที่เขาไม่แต่งก็เพราะว่ากลัวเธอสองคนน่ะจะมีปัญหาอาทิตย์อาทิตย์คนที่น้าบังออนต้องการสนทนาด้วยเดินหน้าตึงไปที่ท่าน้ำเช่นกัน ใครจะเชื่อว่าคนที่เคยกระเปิบกระป๊าบในวันวานจะสวยสดงดงามด้วยท่าทางที่ถูกปรุงแต่งจนคล้ายเป็นธรรมชาติอุ่นอยู่ในชุดกระโปรงกลีบบานรอบตัวลายดอกเสื้อสีสดเปิดอกเผยไหล่กว้างทรงผมดัดเป็นลอนใหญ่คล้ายติดสปริงหน้าตาก็ถูกแต่งแต้มจนงดงามแต่ดวงตานั้นยากจะปกปิดความสุขทุกข์ในใจ วันนี้หญิงสาวเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัวมันเป็นเงินที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงที่เฝ้าเพาะบ่มประสบการณ์และอำนาจบารมีขอบคุณเขาผู้จากไกลเส้นทางนี้หากเขาไม่ได้ปูทางไว้เธอคงจะเดินไปอย่างยากเย็นและเธอก็ตอบแทนบุญคุณของเขาผู้มารับเธอจากบ่อนไอ้ชดไปอย่างสาสม แม่ลูกฉันไปไหนลูกสาวกราบที่ตักแม่ทุกครั้งที่มาหาคนเป็นแม่แม้จะไม่ชายตามมองลูกสาวเหมือนจะรู้ว่าแม่คิดอะไรอุ่นเชิดหน้าทำเป็นว่าไม่ใส่ใจทั้งที่ในใจแสนจะปวดร้าวคนเป็นแม่ทำท่าชะเง้อชะแงร้องเรียกเมื่อกี้ยังเห็นวิ่งเล่นกันอยู่เลยหายไปไหนกันนี่อยู่ที่โกดังหรือเปล่าประภาพี่สองคนไปไหนลูกไปตามยงชัยมาหน่อยสิบอกว่าแม่เขามาประภาในชุดกางเกงขาสั้นเสื้อคอกระเช้าหน้างอเป็นจวักเมื่อยายใช้เด็กหญิงเดินลงส้นไปอย่างไม่พอใจ เชื้อแม่เป็นแรง อุ่นสบถเบาๆ ประภาเดินร้องเรียกสองหนุ่มมาจนถึงท่าน้ำ สองพี่น้องนั่งห้อยขาลงที่แม่น้ำอยู่บนสะพาน พี่ยงชัย แม่พี่มา ยายให้ไปหา ประภายืนตะโกนบอกอยู่ริมตลิ่ง คนสำคัญยังนั่งเฉย ใบหน้าบอกบุญไม่รับ ประภาตะโกนบอกอีก 2-3 รอบ เจ้าตัวดีก็ยังทำท่าเป็นไม่ได้ยิน คนเป็นน้องสาวทนไม่ไหว จึงเดินลงมาที่สะพาน แม่พี่มาหา ยายให้ไปหา บอกเขาว่าไม่พบพี่ก็แล้วกัน ยงชัยตวาด เอ๊ะ พี่ยงชัย ได้ที่ไหนล่ะ ก็พี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าน้องไปบอกก็เท่ากับว่าน้องโกหก ไปสิ ไป ไป ยงชัยตวาดลั่น ก็แล้วทำไมต้องมาเสียงดังใส่กันด้วยเล่า ประภาแม้อายุจะน้อยกว่า แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวใคร รำคาญโว้ย ว่าแล้วยงชัยก็กระโดดลงน้ำว่ายฉับออกไปกลางแม่น้ำ อาทิตย์เห็นดังนั้นจึงกระโดดตามลงไปบ้าง และก็เป็นจังหวะพอดีกับที่อุ่นเดินมาถึงท่าน้ำ ไปไหนกันนั่น อุ่นเอตโร หากหนุ่มน้อยทั้งสองก็ยังตั้งหน้าตั้งตาว่ายทำท่าเหมือนจะข้ามแม่น้ำไป และแม่น้ำคุ้งนี้มันไม่ตื้นและแคบเลย ประภา พี่เธอสองคนไปไหนกัน ประภาทำหน้าเหลอหลา ไม่รู้จะบอกเหตุผลกลใดดี เด็กหญิงนั้นพอรู้ความในใจเรื่องสำคัญอยู่บ้าง ครั้นจะบอกไปคนเป็นป้าก็จะเสียใจ ลูกชายไม่ยอมรับเธอเป็นแม่ ลูกชายเกลียดแม่ เหมือนกับที่เธอเอง บางครั้งก็รู้สึกว่าแม่ไม่รัก เพราะถ้าแม่รักเธอก็คงจะเอาเธอไปเลี้ยงอยู่บ้าน อยู่กับน้องอีกสองคน ไม่ต้องมาอยู่กับยายกับป้าอิ่ม ยังไม่ทันที่อุ่นจะตัดสินใจทำประการใด ยงชัยที่กำลังว่ายน้ำอยู่กลางแม่น้ำ ทำท่าเหมือนจะไปไม่ถึงฝั่ง คนเป็นแม่ใจเต้นไม่เป็นสัม อุ่นวิ่งลงจากตลิ่ง ก้าวขึ้นเรือที่ผูกอยู่กับสะพาน แกะเชือกก่อนจะพายออกไปอย่างชำนิชำนาญ อาทิตย์ช่วยน้องด้วย ยงชัย อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะลูก ปากของคนเป็นแม่ตะโกนฟังแทบไม่ได้สับ มือขาวๆโผล่จากน้ำก่อนจะลับหายไป อุ่นใจจะขาดเสียให้ได้ อาทิตย์ทำหน้าเหลอหลา ลอยคอเมื่ออุ่นพายเรือมาถึง คนเป็นแม่ตัดสินใจกระโดดลงน้ำเพื่องมหาร่างของลูกชายทันที ยงชัย ยงชัย ยงชัยอยู่ไหนลูก อุ่นดำผุดดำว่ายยังคนที่เกิดและโตมากับแม่น้ำ เมื่อเห็นอาการของคนเป็นป้า อาทิตย์น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงคนนี้จะชั่วจะเลวในสายตาคนอื่น แต่เขามีความเป็นแม่อยู่เต็มเปี่ยม แม่ผู้คอยปกป้อง ทนุถนอมป้องกันภัย แล้วแม่ของเขาเล่า อาทิตย์ว่ายน้ำมาเกาะที่กลาบเรือ สายตาของเขามองไปที่ริมตลิ่ง ประภากับยงชัยยืนหัวเราะงอก่องอขิง คนเป็นแม่ซึ่งผลุบโผล่อยู่กลางแม่น้ำบัดนี้ทำท่าจะไปไม่รอดด้วยห่างจากแม่น้ำมานาน โชคดีที่อาทิตย์หันหัวเรือเข้าช่วยไว้ทัน ไอ้ลูกเวร อุ่นตวาดเสียงดังพร้อมกับชี้หน้าคนสำคัญซึ่งหัวเราะอยู่ริมตลิ่ง อาทิตย์พายเรือพากลับมาที่ฝั่งบนตลิ่งไม่มีใครอีกแล้ว อุ่นชะเง้อชะแง้มองหา บัดนี้เธอพอจะเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เธอรักรักยิ่งกว่าแก้วตาดวงใจ มันไม่ผิดหากเขาจะจงเกลียดจงชังตัวเธอ ผู้หญิงสกปรก เธอเคยคิดว่าเงินจะสามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ มาบัดนี้เธอรู้แล้วว่าเงินไม่สามารถที่จะซื้อเกียรติยศศักดิ์ศรีได้ เธอจะเลิกอาชีพนี้เพื่อเขา น้ำตาแห่งชัยชนะไหลออกมา อีกกี่ครั้งที่เธอจะเปลี่ยนผังชีวิตเพื่อคนอื่น แล้วคนอื่นเคยสนใจเธอบ้างไหม พ่อของเขาก็ดี จนถึงตัวเขาก็ดี เคยมีใครมองเธอในแง่ดีบ้างไหม ป้าร้องไห้ทำไม อาทิตย์ถามเมื่อเห็นคนเป็นป้าน้ำตาไหลพราก อุ่นหันมาสบตาคนสำคัญอีกคน หญิงสาวได้ไล่เลียงความเป็นมาของอาทิตย์ มันรู้สึกจะแย่กว่ายงชัยด้วยซ้ำ หัวเดียวกระเทียมลีบ อารีทิ้งไปไม่เคยเหลียวแล อาทิตย์เกลียดป้าไหม อาทิตย์นิ่งอึ้งตอบคำถามสำคัญไม่ได้ ยงชัยเกลียดป้าใช่ไหม อุ่นถามเรื่องสำคัญที่สุด อาทิตย์พยักหน้า อาทิตย์เกลียดแม่ตัวเองไหม เป็นคำถามที่เหมือนกับชักทำนบกลั้นน้ำออก แล้วน้ำเหนือก็ไหลทะลักออกมาอย่างแรง อาทิตย์ร้องไห้จนตัวโยน อุ่นละล้าละลัง เพราะไม่เคยชินกับการเลี้ยงเด็กผู้ชาย คนเป็นป้าได้แต่เอามืออุ่นๆลูบไปที่ศีรษะชื้นน้ำ อาทิตย์ การที่คนคนหนึ่งจะตัดสินใจทำอะไรแต่ละครั้ง เขาย่อมมีเหตุผลของเขา แม่ของหนู อารีเขาก็ย่อมมีเหตุผลของเขา หนูอย่าโกรธอย่าเกลียดเขาเลยนะ เป็นครั้งแรกที่อุ่นรู้จักปลอบประโลมคน ทำไมแม่เขาถึงทิ้งผมไว้ ทำไมแม่ไม่กลับมาเยี่ยมผมเลย ผมผิดอะไรป้าอุ่น ผมผิดอะไร อุ่นเองก็ตอบคำถามของเขาไม่ได้ เธอผิดอะไร ลูกชายเธอผิดอะไร อารีผิดอะไร อาทิตย์ผิดอะไร ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ อุ่นเดินกลับมานั่งที่โต๊ะใต้ถุนบ้านด้วยท่าทางอ่อนระโหยโรยแรงอาทิตย์เลี่ยงขึ้นไปบนเรือนเปลี่ยนเสื้อผ้าส่วนยงชัยลูกรักหายหน้าอุ่นรู้สึกว่าโลกใบนี้มันช่างโหดร้ายนักเธอเพิ่งเข้าใจพ่อกับแม่ของเธอก็วันนี้เองจะชั่วจะดีอย่างไรก็ลูกรักที่มีให้อย่างไรไม่เคยเปลี่ยนต่อให้ลูกเห็นเธอเป็นยักษ์เป็นมารเธอก็ยังรักอุ่นนึกถึงนางยักษ์พันธุรัตน์รักลูกจนตัวตาย อิ่มละงานที่โกดังเล็กๆหลังบ้านเดินเข้ามาหาประภาเข้าไปรายงานเสียงใสชัดถ้อยชัดคำพี่ยงชัยไม่ยอมให้ป้าอุ่นพบหน้าสงสัยจะโกรธเรื่องที่ป้าอุ่นเป็นกะหรี่ เมื่อได้เห็นหน้าพี่สาวอุ่นร้องไห้ออกมาอย่างสุดระงับมันคงเป็นเวรกรรมที่เธอไปลักลอบได้เสียกับพี่เขยยามที่พี่สาวเผลอเป็นเวรกรรมที่เธอก่อขึ้นมาเองเธอจะต้องชดใช้ ยงชัยเขารังเกียจฉันใช่ไหมพี่อิมเป็นคำถามที่เธอเองก็รู้คำตอบดีอยู่แล้วอิ่มไม่ได้ตอบคำถามในทันทีคนที่เป็นพี่ปล่อยให้อุ่นระบายความในใจออกมามากมายจนกระทั่งเห็นว่าอีกคนหมดความอัดอั้นตันใจแล้วเธอจึงพูดขึ้นว่าชีวิตของเองเองลิขิตมันเองไม่ใช่หรออุ่นเองก็ต้องก้มหน้ารับกรรมสิแล้วมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ลูกเข้าใจฉันอุ่นพี่บอกตามตรงนะยงชัยในวันนี้มีนิสัยไม่ต่างจากพี่ยอดไอ้ยิ่งในวัยเด็กสักนิดเลยเองหลับตานึกย้อนกลับไปเองจะเห็นว่าอดีตสองคนนั่นเป็นยังไงดื้อด้านเอาแต่ใจตัวเองผลมันก็เป็นอย่างที่เองรู้กรรมพอดีกันมันถึงได้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันสายนั้นน่ะพี่ยอดไอ้ยิ่งเดินนำไปแล้วพลาดไปแล้วหากเองรักลูกเองก็ต้องเลือกทางเดินทางใหม่เขาต้องเข้าใจเขาต้องให้อภัยเองฉันจะเลิกอาชีพอุ่นพูดไม่จบประโยคเพราะเธอเองก็รู้สึกว่าต่ำต้อยด้อยศักดิ์ศรีคนย่านตลาดบ้านบนท่าน้ำอ้อยมองเธอเหมือนตัวเป็นตัวเสนียดจันไรแล้วทำไมลูกของเธอจะไม่รับรู้ว่าเธอมีราคีเกินกว่าจะเรียกว่าแม่เพียงใด อุ่นกลับไปแล้วอิ่มจึงเรียกยงชัยเข้าไปพบพูดคุยกันตามลำพัง ทำอย่างนี้ไม่ถูกรู้ไหมแม่เขามาหาทำไมเราจะต้องหนีด้วยล่ะเป็นลูกผู้ชายต้องกล้ายอมรับความจริงทั้งที่ความจริงมันเป็นสิ่งน่าอายนะหรอครับความจริงเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญหน้าชูตายอมรับแม้มันจะเจ็บปวดเพียงใดก็ตามฟังแม่ให้ดีนะยงชัยเกิดเป็นคนน่ะมันหนีไม่พ้นสรรเสริญนินทาหรอกไม่ว่าลูกจะหลบไปอยู่ตรงไหนบนโลกใบนี้ลูกก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอดีตได้ ถ้าเป็นแม่สิ่งที่แม่ทำในวันนี้คือพยายามทำแต่ความดีทุกวันเพื่อที่คนดีมีปัญญาเขาจะได้มองเห็นความดีของเรายกย่องแล้วก็เชิดชูเราและไอ้พวกที่มันยงชัยหน้าตึงเพราะคิดว่าความคิดของตัวเองถูกต้องจริงๆเขาไม่ชอบแม่อิ่มตรงที่ใจเย็นเกินไป แต่ในความเย็นของแม่อิ่มก็มีความเข้มแข็งข้อนี้เขารู้ดีไม่ใช่เพราะพวกเขาหรอกที่แม่อิ่มไม่สนใจใครเพราะแม่อิ่มมีศรัทธาในตัวเองมีความปรารถนาที่จะออกบวชเยี่ยงหลวงลุงอินจำไว้นะอาทิตย์ยงชัยวันหนึ่งขณะที่แม่พาสวดมนต์ก่อนนอนหลับวันหนึ่งหากว่าเราสองคนช่วยเหลือตัวเองได้ยายไปสบายวันนั้นน่ะแม่จะไปบวชชีแม่ไม่รักหนูสองคนหรอครับแล้ววันหนึ่งเราสองคนก็จะไม่ต้องการแม่หนูสองคนไม่มีวันทิ้งแม่ไปไหนหรอกวันหนึ่งเมื่อหนูสองคนเป็นผู้ใหญ่หนูจะเข้าใจผู้ใหญ่ ยงชัยฟังแม่อยู่หรือเปล่าอิ่มลูบศีรษะทุยของยงชัยหวังให้ความอบอุ่นละลายความน้อยเนื้อต่ำใจ เมื่อก่อนจะกลับแม่อุ่นเขาสัญญากับแม่ว่าเขาจะเลิกอาชีพนั้นยงชัยเงยหน้ามองคนเป็นแม่แม่คนที่สองแม่ที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่แบเบาะจนถึงวันนี้เป็น10 ปีแล้วแม่คนนี้ไม่เคยแสดงให้เห็นถึงความเบื่อหน่ายชิงชังกับเขากับอาทิตย์เลยสักครั้งให้อภัยแม่เขาได้ไหมแม่อุ่นน่ะเขารักหนูคนเดียวไม่จริงถ้าเขาไม่รักหนูเขาคงมีลูกใหม่ไปแล้วรู้ไหมถ้าเขาไม่รักหนูเขาคงไม่ฝากพินัยกรรมกับแม่ไว้ว่าสมบัติที่เขาพึงมีพึงได้เขายกให้หนูคนเดียวยงชัยหนูรู้ไหมว่าหนูว่ายังโชคดีกว่าพี่อาทิตย์เขาซะอีกพี่อาทิตย์น่ะไม่ได้มีอะไรจากแม่ของเขาเลยข้อเนี้ยแม่จำเป็นต้องบอกให้หนูรู้ไว้เพื่อให้หนูเพิ่มความรักความเคารพพี่เขาให้มากหนูเคยน้อยใจแม่เท่าใดพี่อาทิตย์เขาก็น้อยใจแม่เท่ากับหนูนั่นแหละถ้าหนูรักแม่หนูต้องช่วยแม่นะช่วยยังไงอะครับช่วยเป็นน้องที่ดีของพี่อาทิตย์เขาเรามีกันแค่สองคนอะไรที่เราเสียให้กันได้โดยที่เราไม่ตายเราต้องหัดยอมเอาไว้รู้ไหม หลังจากวันนั้นอิ่มรู้สึกว่ายงชัยกลับมาเป็นเด็กร่าเริงเหมือนเคยส่วนอาทิตย์นั้นเธอพยายามเพิ่มการเอาใจใส่ดูแลยิ่งยงชัยได้รับจากอุ่นมากเท่าใดอาทิตย์จะรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าลงเรื่อยๆ อุ่นมาลาหลังจากที่ได้ที่ทางค้าขายทางลพบุรี ทำไมไม่กลับมาอยู่บ้านเลี้ยงลูกล่ะฉันคงเลี้ยงเขาให้ดีได้ไม่เท่าพี่หรอกพี่อิ่มฝากเขาไว้ด้วยละกันแล้วเดี๋ยวฉันจะส่งเงินมาให้อิ่มรู้ว่าอุ่นเป็นคนรักษาคำพูดน้องคนนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยพูดคำไหนเป็นคำนั้นยากที่จะเปลี่ยนเมื่อรักใครก็รักจริงยอมได้ทุกอย่างเพราะเป็นคนเช่นนี้อุ่นถึงได้เจ็บปวดที่สุดครั้งที่พี่ยอดพาเธอลงจากเรือน ความหลังบางทีมันก็น่านึกถึงแต่ถ้านึกถึงแล้วมันทำให้เจ็บปวดทรมานมองวันข้างหน้าจะดีกว่า วันนั้นยงชัยยอมให้อุ่นกอดจูบด้วยรอยยิ้ม อย่าดื้อกับแม่อิ่มนะยงชัยแล้วก็สำคัญที่สุดอย่าเพิ่งด่วนมีเมียนะลูกบวชแทนคุณให้แม่อิ่มเขาก่อนรู้ไหมรู้ครับยงชัยตอบรับแข็งขัน อุ่นลาแล้วเหมือนแทบจะลาลับลับนานเหลือเกิน2 ปีที่อุ่นหายหน้าไปกลับมาเยี่ยมลูกครั้งหนึ่งก็หายไปอีก อิ่มรู้ว่ายงชัยนั้นไม่ได้ห่วงหาเพราะเขามีเธออยู่แล้วแต่อาทิตย์นี่สินับวันจะยิ่งเลวร้าย เมื่อปีก่อนอารีพาสามีและลูกสาวอีก2 คนกลับมาเยี่ยมแม่ น้องสาวเธอทำเหมือนไม่เคยตั้งท้องทำคลอดลูกชายคนสำคัญออกมา วันนั้นอาทิตย์หลบไปร้องไห้ที่ใต้ถุนยุ้งหมกตัวอยู่แต่ในความมืดหาตัวกันให้จ้าละวันอิ่มเองเป็นคนค้นหาจนกระทั่งได้ปรับความเข้าใจให้ตรงกัน เขาคงมีเหตุผลของเขาใช่ไหมครับหนุ่มน้อยวัย15ถามอิ่มทั้งน้ำตา อิ่มนั่งนิ่งด้วยไม่รู้จะอธิบายเหตุผลของอีกคนอย่างไร อารีกลับมามองเธอเหมือนเป็นคนอื่นเช่นกันวันเวลาเปลี่ยนคนไปได้มากมายพี่น้องจะกลายเป็นคนอื่นแล้วเด็ก2 คนเธอจะหวังอะไรจากพวกเขานอกเสียจากโตขึ้นเลี้ยงตัวเองได้ส่วนเธอนั้นหวังฝากชีวิตไว้ในพระศาสนาผังชีวิตนี้ของเธอดีที่สุดเพราะมันจะทรมานน้อยที่สุด โปรดติดตามตอนต่อไปช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจและคนอ่านด้วยนะคะ